ประเมินว่าเขาอยู่ในระดับใด ตอนนี้ประเด็นหนึ่งก็คือคำว่า competency ที่เรากำหนดไว้ 5 ด้าน แต่ละด้านเราอาจจะ ให้น้ำหนักไม่เท่ากันก็ได้ อย่างเช่นถ้าดูจาก ตัวอย่างอันนี้ เขาก็จะให้น้ำหนักด้านทักษะโปรแกรมคอมพิวเตอร์กับทักษะการจัดทำรายงานจะน้อยกว่าทักษะด้านอื่น งั้นเวลาผลจากการประเมิน ในส่วนนี้ ก็จะมีทั้งเป้าหมาย เป้าหมายก็หมายความว่า เอาค่าคาดหวังหรือระดับคาดหวังคูณด้วยน้ำหนักของแต่ละอันก็จะเป็น เป้าหมาย พนักงานคนนี้ มีระดับอยู่แค่ ที่สถานะในปัจจุบันนะฮะ ก็เอาคอลัมน์ที่2คูณด้วยคอลัมน์ที่4 อันนี้ก็จะออกมาเป็น ปัจจุบัน งั้นสุดท้ายก็เป็นผลต่างละ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น competency gap หรือช่องว่าง ของ competency ฉันก็จะรู้เลยว่าในประเด็นไหนบ้างของพนักงานคนนี้ที่แตกต่างจาก สิ่งที่เราคาดหวังไว้ เพราะฉะนั้นถ้าทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็จะบอกได้ว่าคนคนนี้ มีระดับ competency ในภาพรวม 56% จากทั้งหมด 100% อันนั้นก็เป็นการประเมิน งั้นเราก็อาจจะประเมินพนักงานแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็ประเมิน A B C ก็จะได้ 56 อันนี้ก็ B กับ C ไม่ได้แสดงตัวอย่างไว้นะฮะ เอาของตัวเอา A มาโชว์เท่านั้นเอง อย่างนี้เราก็จะรู้ภาพรวมของ competency ของคนในองค์การครับ เราก็อาจจะมาทำเป็น competency analysis อย่างนี้ก็จะรู้ว่าพนักงานแต่ละคนมีระดับ competency ระดับไหน แล้วถ้าจะดูรายละเอียดของแต่ละประเด็นเราก็จะทราบ อันนี้ก็เพื่อเป็น แนวทาง ที่ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์จะใช้ในการจัดการ อันนี้ผมเรียนว่า เรื่องการสร้าง พวกเกณฑ์ต่างๆที่ท่านเป็นกรรมการอยู่ อันนั้นก็ถือว่าเป็นขั้นตอนเริ่มต้น แต่เรื่องของการจัดการในอนาคตที่จะทำให้คนในองค์การ ยกระดับ competency ของตัวเองนะฮะ อันนั้นก็เท่ากับว่าทางฝ่าย HR ครับจะต้องมีบทบาทครับ บทบาท งั้นก็คงจะต้องเริ่มตั้งแต่ตอนไหนครับ ถ้าพูดถึงจะรับคนใหม่ ตั้งแต่การสรรหาและคัดเลือกใช่ไหมครับ และในขั้นตอนสรรหา ถ้าพูดตามหลักถ้าเราจะใช้การจัดการในสไตล์นี้ ก็ต้องเริ่มตั้งแต่การวางแผนอัตรากำลังแล้วครับ คงจะต้องรื้อไอ้นั่นใหม่หมดแล้วมั้ง Job description ใช่ไหมครับ ก็คงต้องไล่ตั้งแต่ job description แล้วล่ะ ของแต่ละงาน จะต้องมีภาระหน้าที่ให้เป็นไปตาม competency ที่เรากำหนด งั้นพอเรา อาจจะต้องทบทวนเพิ่มคุณลักษณะบางประเด็น เข้าไปใน job description และหลังจากนั้นเป็นไงครับ สมมุติว่าเรามีตำแหน่งงานอยู่ 30 สมมุติในอสยมีทั้งหมด 50 งาน มันก็ต้องมี 50 job description ใช่ไหมครับ ก็อาจจะต้องมาทบทวนกัน เสร็จแล้วในแต่ละ job description มันก็จะมีอะไรครับ คำบรรยายคุณสมบัติใช่ไหมฮะ job specification ว่าแต่ละงานเราต้องการคนที่มีคุณสมบัติอย่างไร ซึ่งโดยทั่วไปเราก็มักจะกำหนดเป็นอะไรครับ คุณสมบัติของคน ก็มักจะกำหนดเป็นเพศ เป็นอายุใช่ไหม เป็นระดับการศึกษา สาขาที่จบ เท่านั้นพอหรือยังครับ อย่างละ ตอนนี้ก็บอกประสบการณ์ อันนี้ก็เป็นพวกคุณสมบัติที่เราพอมองเห็นจับต้องได้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราต้องใส่คุณสมบัติอื่นเข้าไปแล้วครับ เช่นบุคลิกภาพ ว่าเราต้องการคนแบบไหน อย่างเช่นถ้าเป็นนักบัญชี ก็ต้องเป็นเรื่องคุณสมบัติก็คือมีความละเอียดรอบคอบ มีความรับผิดชอบในงานสูง อันนี้ต้องใส่เข้าไปใน job description ไอ้ job specification ด้วย อันนี้ก็จะโยงไปถึงงาน HR แม้เราก็ต้องเพิ่มไอ้คุณสมบัติที่ผมบอกว่าเป็นส่วนที่อยู่อะไรครับ ภูเขาน้ำแข็งก็คือส่วนที่อยู่ใต้น้ำอะครับ ต้องใส่เข้าไปละ พอดีท่านฝ่ายก็ถามผมว่า เอ๊ะ แล้วพวกนี้มันจะดูยังไง เดี๋ยวคงมีเวลาคงจะพูดเรื่องของ personality อะไรต่างๆนะฮะ มันก็มีวิธีบางตัวก็จับต้องได้ คือบางตัววัดได้อะฮะ อันนี้เราก็ต้องใส่เข้าไปเพื่อว่าเวลาคนใหม่จะเข้ามาทำงานถ้าเป็นไปตามสเปคเขาก็จะได้มีคุณสมบัติหรือคุณลักษณะบางประการ ที่อยู่ใน competency ที่เรากำหนดไว้ อย่างนี้ไม่ต้องไปสร้างใหม่เลยใช่ไหมครับแม้แต่เรื่องของการเข้มงวดในการรับนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งจำเป็น อีกประเด็นหนึ่งก็คือพอเรา กำหนดพวก job specification แบบนี้แล้วเนี่ยเวลาเราประกาศรับคน recruitment เนี่ยเราก็จะได้ใส่สเปคเข้าไปในใบประกาศเราและเราก็ต้องเลือกคนตามนั้น ก็ยังแนะนำบอกว่าถ้า ผมไม่เคยติดต่อนะฮะมันจะมีไอ้แบบ ทดสอบนะที่ผมบอกว่าเป็นแบบข้อเขียนนะ แต่ก็น่าจะใช้วิธีลองติดต่อบริษัทถ้าสมมุติจะรับคนนะครับ ก็จะมีแบบทดสอบพวก คุณธรรม แบบทดสอบเรื่อง บุคลิกภาพ เช่นเราต้องการคนชอบเข้าสังคมอย่างนี้ก็จะมีแบบทดสอบเราต้องการคนที่มีความรับผิดชอบสูง อย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบทดสอบ งั้นเท่ากับเราวัดคนเนี้ยที่ผมเรียนตอนต้นว่าตอนคัดเลือกเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนที่มีความสามารถเท่านั้น ความสามารถในเชิงเทคนิคนะ เช่นรับการตลาดก็มีข้อสอบการตลาดเราต้องมีแบบทดสอบคุณธรรมแบบทดสอบบุคลิกภาพที่ตรงกับตำแหน่ง งั้นก็จะกลายเป็นอะไรครับเราจะได้คนที่มี competency พื้นฐานมาเรียบร้อย เพราะการพัฒนาเรื่อง competency ในจุดที่มันใต้น้ำเนี่ยมันพัฒนายากถึงจะบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ต้องใช้เวลาเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นส่วนแรกนะครับ ส่วนที่สองก็เป็นเรื่องก็คงเป็นเรื่องของอะไรครับ coaching สอนงานและก็การให้คำปรึกษาครับ